อันนี้ข่าครับหั่นหั่นเป็นแว่นนะครับ
ค่ะ อะไรแว่นสายตาหรือแว่นใส่กันแดด
ก็ต้องดูก็ต้องไปหาแว่นท็อปเจริญใส่
เฮ้ยให้โฆษณาให้เขาทำไมล่ะ
ใส่ในนี้ก่อนใส่ไปนิดนึงก่อน
อ๋อเหรอ
เพื่อความหอม
อ๋ออะไรอะไร
เปิดยังไงอะเปิดไม่เป็นเลยอะ
โอ้ใช้กูแหละดีเปิดยังไงก็ได้ให้เห็นโลโก้
โป๊ก หนึ่งสองสาม
โอ้เฮ้ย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  work ว่ะเบิร์ดวันนี้ที่ปีใหม่
นี้วันดีปีไก่ชวดฉลูถานถอก
สงกรานต์นี่ครับ
เอาเหรอสวัสดีวันสงกรานต์นะท่านผู้ชมฮะ
สวัสดีฮะสวัสดีครับ
พบกับรายการใครๆก็ใช้เอโร่วันนี้นะครับพบกับเมนูแจ่วฮ้อนนะ
ใช่ เอาบ้านคุณเรียกแจ่วฮ้อนนะฮะ
เขาก็เรียกแจ่วฮ้อนกันทั้งนั้นนะ
จิ้มจุ่มบ้านผมเรียกจิ้มจุ่มฮะผมอยู่เด็กกรุงเทพเขาเรียกจิ้มจุ่มกันฮะอะไร
ไม่พ้น เอาอะไรมาพูดเนี่ยฮะ
เอาสิ่งที่ถูกต้องมาพูดไงฮะอยู่กรุงเทพ
ใครบอกใครบอกถูกต้องใครพูดใครบอก
เข้าไป search เน็ตเลยฮะเข้าไป search เน็ตเลยไหมฮะ
search มาแล้วครับเขาเรียกแจ่วฮ้อนครับ
เขาเรียกจิ้มจุ่มฮะ
เอ้าไอ้นี่พูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
ไอ้ตรงนี้เรียกจิ้มจุ่มพอขึ้นห้างเพื่อเป็นจุ่มแซ่บฮะ
นะวันนี้เราจะมาทำแจ่วฮ้อนกันนะครับ
ครับใช่ฮะมีอะไรบ้างคุณ
คืออันนี้เป็นน้ำต้มกระดูกหมูนะครับเคี่ยวมาแล้วครึ่งวัน
อ่า หมูตัวผู้หรือหมูตัวเมีย
หมูตัวเมียฮะพอเอามาวางใส่หม้อเสร็จแล้วเราก็ทำการเคี่ยว
อ่าฮะ อ่าเอ้ยไม่ใช่แยกเคี่ยวเคี่ยวน้ำให้มันอร่อย
อ่าฮะประมาณครึ่งวันนั่นเป็นเพื่อความหอมพอน้ำเดือดปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่เลยครับตะไคร้บุกนะครับ
เออ จะได้เพื่อความหอม
พริกอันนี้เป็นพริกชี้ฟ้า
อ่าฮะ
นะหอมหอมหอมแดง
หอมพีอาร์อันนี้หอมพีอาร์ เฮ้ยหอมแขก
หอมใส่ลงมาให้หมดนะฮะ
ไอตัวนี้อะไร
ผงปรุงรสแบบก้อนฮะ
อ๋อเอออันนี้อันนี้อะไรงาขาว
นี่เทลงไปฮะ ข้าวคั่ว
อ๋อ อันนี้อะไร
ใบใบมะกรูดอันนี้ข่าครับหั่นหั่นเป็นแว่นนะครับ
ขา อะไรแว่นสายตาหรือแว่นใส่กันแดด
ก็ต้องดูก็ต้องไปหาแว่นท็อปเจริญใส่
เฮ้ยให้โฆษณาให้เขาทำไมล่ะ
อันนี้คือเลือดหมูนะฮะอย่าไปใส่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่นิดเดียวเพื่อความนัวนะฮะ
ครับผม ปึ๊บอ่ะพอที่พอที่
ยังยังยัง
อ๋อเหรอเอาใส่ไปสิเอาถ้าก็อยากเข้มข้นก็ใส่เยอะหน่อยถูกไหม
ใช่ฮะอ๋ออย่าลืมนี่ฮะเอโร่น้ำจิ้มแจ่ว
อะไร ครับผมอันนี้ไว้จิ้มไม่รู้ว่าใส่ในนี้
อ่ะ ใส่ในนี้ก่อนใส่ไปนิดนึงก่อน
อ๋อเหรอ
เพื่อความหอม
อ๋ออะไรอะไร
เปิดยังไงอะเปิดไม่เป็นเลยอะ
โอ้ใช้แต่ ดีเปิดยังไงก็ได้ให้เห็นโลโก้
โป๊ก เนี่ยฮะใส่ลงไปเลยนะฮะขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะจัดเรียงของสดกันแทนๆอันนี้คือเอโร่ผลิตภัณฑ์เนื้อหมูแช่แข็ง
ครับผม สะดวกใช้งานง่าย
ใช่ครับสดสะอาดปลอดภัยไร้กังวลต่อไปนี้เลยนะฮะของชอบผมเลยนะเนี่ยอันนี้คือเอโร่เนื้อปลาแพนกาเซียสดอลลี่หั่นชิ้นแช่แข็งนะครับนอกจาก
ปลา
หมูสไลด์นะครับเนื้อปลาแล้วยังมีทั้งกุ้งทั้งส่วนสามชั้นนะครับแล้วก็มีเครื่องนงเครื่องในอะไรมีหมดเลยโอเคฮะมาเริ่มกันเลยจัดจานเลยดีกว่านะฮะ
ครับ อ่าฮะครับ ครับผม
แต่งจานนะครับด้วยหมูของสดต่างๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยไข่แดงอ่าจัดจานเสร็จแล้วนะฮะทีนี้ก็เทน้ำจิ้มกันเลยไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยากเลยนะฮะ
ครับผม ง่าย
รีบกินนะฮะรีบฉลองกับครอบครัวเอาเวลาไปอยู่กับครอบครัวสงกรานต์ดีกว่า
อ่าใช่
นะครับกับน้ำจิ้มเอโร่น้ำจิ้มสุกี้ฮะ
ถูกต้องฮะ
เท่านั้นยังไม่พอนะฮะเรายังมีเอโร่น้ำจิ้มหมูกระทะ
มีอะไรอีก อุ้ยกินได้หลายรสชาติเลยนี่หว่า แล้วแต่คนชอบเลยนะเนี่ย
ต่อมานะฮะเอโร่น้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้ง
โอ้อันนี้แบบจีนเบิร์ดเบิร์ดน่าชอบอันนี้จีนจีน
จีน จีนที่ผมชอบต่อมาคือน้ำจิ้มเอโร่นะครับน้ำจิ้มแจ่วฮะ
อ่าฮะ
โอเคครับมาช่วยผมเทอย่างละสองดีกว่า
ได้เลยครับคุณเบิร์ดฮะ อะไรอะไร
ท่านผู้ชมฮะ
อะไรไง
เดือดได้ที่แล้วนะฮะเดี๋ยวเปิดมาแล้วเดี๋ยวลองพี่เก๋ลองดมดูหนึ่งสองสาม
เหรอ โอ้เฮ้ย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  work ว่ะเบิร์ดแล้วง่ายอยู่บ้านทำเองได้เลยสบายเลยไม่ต้องแบบ
อยากซดเลยอะ
เยอะ จริงผมบอกเลยของเขิงอะไรมันง่ายเลยทำเนี่ยทำกินเองง่ายง่าย
เก๋เรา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 มาเริ่มกินกันเดี๋ยวเราเอาของดิ่งออกไปก่อนดีกว่า
เอาดิเอาจะชิมเลยใช่ไหม
ชิมเลยขอชิมน้ำก่อนนะ
อ่าชิมชิมด้วยตัวเองก่อนดีกว่าเอามาเป็นไงได้ไหม โอ้ยอร่อยตบโต๊ะอร่อยตบโต๊ะนี่คืออร่อย
อร่อยจริงอร่อยจริงคุณผู้ชม
จริงปะเนี่ย
น้ำซุปแซ่บมากพี่เก๋มาลองดูก่อน
ทำเองอร่อยเองเหรอ
เป็นไง
เอ้ย
เป็นไง
เอ้ยแซ่บว่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
ฝีมือผมฝีมือผมฮะ
ของจริงของจริง
เรามาลองชิมเนื้อสัตว์ของเอโร่กันเลยไหมฮะ
ได้เลยใส่เข้าไปเลยเดี๋ยวผมเรียกวันนี้มีศิลปินมาขอแจมกับพวกเราเยอะเลย
ทีมงานของเราเป็นศิลปินนะฮะทราบหรือยัง
เอ้ยเนี่ยเขามาเล่นคอนเสิร์ตตรงนี้เดี๋ยวมากันหลายศิลปินมากมาย
อ่ะเรียกมาเลยดีกว่าฮะ
อ่ะคนแรกเลยฮะพี่ปีเตอร์สี่สิบห้าฮะอ่ะสี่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 ห้า อาไทยไม่ชอบไปหลบอยู่หลังไอ้ตัวแสดงเป็นอะไรกันมาตรงนี้
เดี๋ยวเรามากินแจ่วฮ้อนด้วยกันแล้วเดี๋ยวเราไปนัดเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยกัน
ตับดึกไปเที่ยวกันไปก็ไปก็รีบไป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 
แต่ผมใส่เพิ่มก่อนดีกว่า
เป็นไง เป็นไงดีโอเค
อร่อยไหมครับพี่ๆศิลปิน
อ่า
อย่าลืมนะครับใครๆก็ใช้เอโร่เพราะ
เอโร่อยู่กับใครก็อร่อย
สวัสดีปีใหม่ครับ
เอ้ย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 